Ultraman fighting evolution 3
สวัสดีครับ กลับมาพบกับเกม Ultraman Fighting Evolution สาม กันอีกแล้วนะครับผม แล้ว part นี้ก็เป็น part ของพระรองสุดเท่ตัวแรกของเรานะ คือ ultraman agul นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็หลายๆคนชอบนะรวมถึงผมด้วยนะครับผมคนแปลงร่างก็เท่ตัว ultraman ก็เท่ถึงแม้บทมันจะนิดนึงนะ แต่ยุคนี้เอากลับมาใน Ultraman Orb The Origin Saga ก็ถือว่าโอเคเลยสุดยอดนะ คิดถึงมากนะครับผมอาจจะโชว์พลังได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะฮะรอปีหน้านะครับ ปีหน้าก็ ยี่สิบ ปี ultraman gaia พอดีนะครับผมจะได้เห็น สอง คนนี้ออกมาบู๊ล้างผลาญกันอีกแน่นอนนะ เพราะซีรีส์ไกอาเป็นซีรีส์ที่เรียกได้ว่าบู๊ระเบิดมันที่สุดในยุคนั้นเลยนะครับผม ครับวันนี้เราก็จะมาพบกับพระรองเขากันนะครับบาย ซึ่งแน่นอนนะฮะไม่มีในเนื้อเรื่องหลักนะฮะก็ต้องมาเล่น Battle Mode อย่างนี้นะครับ โอเค อากูไป ซึ่งร่างที่ได้มาตอนนี้มันเป็นร่างเวอร์ชันแรก เป็นร่าง Origin นะครับผมยังไม่ใช่ร่างเวอร์ชันสองนะฮะแปลงร่างสุดเด่นเขาก็พูดนะสุดเด่นนะไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันอ๋อมาแล้ว เตรียมตัวตายได้นี่นี่นี่เตะกาอากาศเออฮะนี่นี่นี่เออฮะอืมอืมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเออเฮือโอ๊ยเอ้ยโดนสองรอบเลยเฮ้ยเหยียบเลยรุ่นปู่เหรอฮะเออมาขอเล่นของหน่อยนี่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 โอ๊ยหืมนี่ฮะฮะเออฮะนี่นี่เฮ้ยนี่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 เฮ้ยอืมเออนี่อ่าเฮ้ยย่าผมจำชื่อท่าลูกกลมๆอันนี้ไม่ได้นะฮะนี่แต่ผมจำท่าของท่าไม้ตายอีกท่าหนึ่งมันได้นะท่าแส้ของเขาอะเฮ้ยเออเออเออนี่อ่าเฮ้ยเหยียบอีกทีนึงชอบเหยียบเออโอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยเออเข่าเบิร์ดกระโหลกทีนึงเก่งนะเหรอฮะนี่เออ นี่ เออเอาสิ เฮ้ย Photon Crusher โอ้มเรียบร้อย อ๋อไม่กระนามือเลยรุ่นปู่ หืม <laughs> เท่จริงๆอากู ถ้าเป็นร่างเวอร์ชันสองจะเท่กว่านี้เดี๋ยวรอดูว่ามันจะปลดล็อกยังไงนะฮะ ที่ผมเล่นนี้อาจจะไม่ได้ด้วยซ้ำนะเพราะมันถ้าจำไม่ผิดมันต้องใช้ท่าไอ้กลมๆที่ผมใช้ไปตอนแรกอะปิดฉากทุกตัว แต่ถ้าเกิดผมใช้ท่าอันนี้ผมไม่ชัวร์นะถ้าเกิดผมใช้ท่า Photon Crusher ปิดฉากทุกตัวเนี่ยก็อาจจะได้ ไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวรอดูตอนท้ายนะฮะถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยเล่นอีกทีนึง นะฮะแต่เล่นหลังไมค์นะคงไม่แคสซ้ำหรอก อะไรฮะอธิบายคนดูอยู่เล่นทีเผลอเหรอ ตีเผลอเหรอฮะตีโอ๊ยเออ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 เฮ้ยนี่โอ๊ย จะหลบหน่อยหลบไม่ได้ เฮ้ยโอ๊ย อะไรฮะโอ๊ยอืม ไม่ไหวแล้วเฮ้ย มา เฮ้ย เออ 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 นี่ฮะเก่งเหรอเก่งเหรอเก่งเก่งเหรอฮะ เก่งนะเหรอฮะ นี่ เฮ้ยโอ๊ยหืมนี่ มือเก่งเหรอเบิร์ดกะโหลกทิ้ง นี่ นี่สันเท้า เออ มา เอ้ยไม่โดน นี่ เออ เอ้ยเฮ้ยนี่แน่ฮะหลบเก่งนะก็เฮ้ยฮึบ นี่ มา เฮ้ย Photon Crusher ตูมเรียบร้อย มาทำมันหน่วงไปทีหนึ่งนี่ อ้าวสวึงสวึงสวึงกลับมาแล้ว ดัวส ดัวสเหรอฮะ เฮ้ย เฮ้ยเล่นของเฮ้ย นี่เจอดาบนี่ มือแทงเออฮะฮะนี่แทงนี่นี่ โอ๊ยหมดแล้วหมดก่อนฮะเฮ้ย อึ๊บ นี่ เออ เฮ้ย นี่ยืนนิ่งเหรอ นิ่งทำไมฮะโอ๊ย นี่ฮะฮะฮึบ เออเบิร์ดทีหนึ่ง เฮ้ยมา มา โอ๊ย เฮ้ย หืมหลบไม่ทัน นี่เก่งเหรอเฮ้ย เออ เออ เฮ้ย เออ นี่อืมอืม นี่ นี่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 เออ โอ้ เออ นี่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  นี่ นี่ติดมุมเหรอ ติดมุมแล้วเหรอฮะ เฮ้ย เฮ้ย นี่ ฮึบ เออเออ นี่ลงไป อ่า เย่อ เออ เรียบร้อยโรงเรียนเซเว่น โอ้ไทยแลนด์ แอ๊ะเหมือนก็ซิล่าเลย อะไรทำอะไรจะพ่นอะไรเหรอ เฮ้ย พ่นเหรอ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 ฮะ นี่ เฮ้ย นี่ นี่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 ฮะฮะเออเออเออ เออฮะฮะไอ้ฮะ เฮ้ยไม่วิ่งเข้ามาเราเออ รู้ทันเหรอฮะเหยียบหัวนี่สันเท้า เออ นี่ไม่ทำอะไรเลยเหรอฮะ โอ้ยโอ้ไม่น่าทักเลย นี่มา นี่ ฮึบ เออ เจอควงสว่านเอ้ยกันอีก กันอีก ทำอะไรฮะนี่อะไร นี่นี่นี่ อือฮะนี่ฮะนี่ฮะเออ นี่ฮะฮะโอ๊ย เออเอาสิ เฮ้ย นี่นี่นี่เออ เออตายซะ โรตอนครัชเชอร์ ตูมเรียบร้อย มา ฆ่าหกพี่น้องอุลตร้าได้แล้วไง <laughs> เอ้ไม่ใช่หกดีต้องห้าอ้าวเจอไกอาแล้วลาดบอสสินะ ร่าง origin ปะทะร่าง origin แปลงร่างสุดเด่น มา ไกอาเหรอฮะพระเอกอะพระเอกเหรอฮะพระเอกเหรอ พระเอกเหรอฮะ นี่เหยียบหัวพระเอกเออ นี่พระเอกเหรอ นี่ บทน้อยบทน้อยทำชั้นบทน้อย ของขึ้นเลย เอ้ยบทน้อยเออ เออ โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นี่ มือเฮ้ยนี่ เออเอ้ย เฮ้ย นี่ มา ถ้าจะได้ร่างเวอร์ชันสองเนี่ยต้องใช้ท่านี้ปิดฉากหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวค่อยหลังไมค์อีกทีนึง เออ นี่อ้าวยังไงยังไงฮะเป็นอะไรนิ่งทำไมนิ่งทำไมไม่ทำอะไรเลย เอออะไรฮะเอ้ย มือ โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอือหือ อือหือ นี่ ไกอาเบิร์ดทีนึง ฮะ เออ เล่นของหน่อย นี่ เออ อืมอืมอืมนี่นี่ นี่กันเหรอกันเหรอโอ้ยไม่โดนเหรอเออกันเหรอฮะเออกันเหรอนี่ฮะ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่ เออแล้วเมืองพังได้ไงวะน่ะ เฮ้ย เอานี่ไปกิน โรตอนครัชเชอร์ เออเรียบร้อย ในที่สุดข้าก็ได้เป็นพระเอก <laughs> เออ โอเคดูซิจะได้อะไรไหม ขอให้ได้เลยเหอะ ได้เลยนั่นไง โอเคได้ท่าด้วย